โลกในปัจจุบันนี้ เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งแย่งชิงดี ผู้คนต่างพยายามขวนขวายเพื่อประโยชน์ส่วนตนเอง โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ต่อผู้อื่น การเอาเปรียบการแข่งขันอย่างดุเดือด กลายเป็นวิถีชีวิตที่หลายคนต้องเผชิญ น้อยนักที่เราจะพบเห็นคนที่มีน้ำใจ และพร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างแท้จริง สภาพเช่นนี้ทำให้สังคมของเรานั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความทุกข์ใจ และความไม่พึงพอใจกัน การที่มนุษย์เรามักจะเอาเปรียบกันเพื่อให้ตนเองนั้นได้เปรียบ สะท้อนให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัว และการขาดความเมตตาในสังคม การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ผู้คนมากมายต้องเผชิญกับความกดดันและความเครียด ความวิตกกังวลในการดำเนินชีวิต การที่เราต้องเผชิญกับโลกที่วุ่นวายเช่นนี้ เป็นผลมาจากการที่เราไม่รู้จักพอและการขาดธรรมะในการดำเนินชีวิต หลายครั้งเรามักจะหลงลืมถึงคุณค่าของความเมตตาและการให้ การเอาใจเขามามาใส่ใจเรา สิ่งเหล่านี้ถูกแทนที่ด้วยความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดของใจคน พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า การที่เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์และความวุ่นวายในโลกนั้น เราควรเริ่มต้นที่การฝึกจิตใจตัวเราเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามองเห็นความจริงของโลก และชีวิตว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมเปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ และดับไป ไม่มีสิ่งใด ที่จะคงอยู่ได้ตลอดไป การเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ จะช่วยให้เรามีจิตใจที่มั่นคง และไม่หวั่นไหวไปกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต ธรรมะที่สำคัญที่เราควรนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อจัดการกับความวุ่นวายและการแข่งขันในสังคมปัจจุบันนี้ ก็ได้แก่ หนึ่ง การมีความเมตตากรุณา คือการมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าพวกเขาจะดีหรือร้ายกับเรา จงเมตตาด้วยใจจริง ไม่คาดหวังผลตอบแทน สอง การปล่อยวาง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจะดีหรือร้าย ล้วนเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้ ไม่มีใครสามารถรู้อนาคตที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ เพราะฉะนั้นจงปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เพราะทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่อาจจะดึงรั้งมันไว้ได้ สาม การเจริญสติและการทำสมาธิ การเจริญสติและทำสมาธินั้นจะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ มองเห็นปัญหาทุกอย่างอย่างชัดเจน และสามารถจัดการมันได้อย่างมีสติ สี่ การมองโลกด้วยปัญญา การมองเห็นความจริงของชีวิตด้วยปัญญา จะทำให้เรารับรู้ถึงธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่เผชิญและปรับตัวเข้ากับโลกใบนี้ ห้า การให้เป็นการทำความดี ที่ไม่จำเป็นต้องได้รับผลตอบแทน ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากก็ได้ ขอแค่เป็นการให้ที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ ก็สามารถทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากได้แล้ว ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการเอาเปรียบเช่นนี้ การปฏิบัติธรรมเป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เรามีชีวิตอย่างมีความสุข การมีเมตตา การปล่อยวาง การเจริญสติ และการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จะช่วยให้เราสามารถเผชิญกับความวุ่นวายในชีวิตได้อย่างมีสติ และมีความสุข จำไว้ว่าแม้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด หากเรามีจิตใจที่มั่นคง เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุข ในทุกๆวัน การปล่อยวางเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริง แม้โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม เราก็ยังคงสามารถมีความสุขได้จากภายในจิตใจของเราเอง